สวัสดีครับผม เช้านี้ จะพามายกตุ่มปลาไหลกันครับผม หรือว่าอีจูแล้วครับ จูปลาไหลตุ่มปลาไหล เดี๋ยว จำมองไม่ได้แล้ว จำที่ไม่ได้ ลองมองดูครับผม ตุ่มเล็ก อ๋อนี่ มีตัววะเนาะพี่น้องเอ้ย เออ ไม่มีครับผม ไม่มีปลาไหลหรือว่า มันยังไง <laughs> หลังแรกก็พลาดแล้ว ใส่ไปหกอันครับผม ใส่ไปหกหลัง เออคือว่ายังไง เห็นเพิ่นใส่คือเข่าดีเลย อืมหลัง โอ้ย บ่มีปลาไหลเลยเจ้าของใส่บ่เป็น บ่มีปลาไหลเลยใส่บ่หมานเนาะยังไง งาบ่ดีบ่วะ หกหลังที่ได้พอตัวบน เฮ้ย นั่น ได้อยู่ครับได้อยู่ เฮ้ยสิได้แม่เว้ย อืม เอ๊ะ โถสวยอยู่เนี่ยครับเนี่ย เอา มาแล้วครับ เนี่ย โอ้ สามหลังเข้าหลังเดียว อืมเป็นยังไงวะ น้อยวะ ตุ้มมันเล็กก็มันเข้าไปแล้วมัน หัวมันชนแล้วมัน กลับมา ห้านิ้วเองครับความกว้างครับผม ไปในป้ายนะ ลองใส่ก็หายากยากยากเลย ฮะ บูถืออีก เออเป็นยังไงวะ อุ้ย ยี่ตะขาบโอ้ย ขาบบ่ต่อยมือกับบุญแล้วตัวเนี่ย อืม ไป ยังไม่มีเตรียมเพิ่มอยู่ครับผม สองอันเนี่ย เสื้อ อืม ลองเบื้องหลังนี่ด้วยครับ มางาปิดเต็ม ดูหลังนี้ที่จะมีตัวไหม ดันดันดัน นั่น นี่กับตัวน่ะ บักแง่ครับผม เอ๊ะซีนี่แม่เว้ย นั่น เอามาสองแต้มแล้วครับผม มาแล้วงามันดันไหม เข่าอยู่นี่ครับผม ได้เรื่องก็ได้เรื่องอยู่ งาเป็นยังสิวะ งาบี้เลยเนี่ย มาแล้วครับ ไปรุ่นกันหลังสุดท้ายครับผม ครับหลังสุดท้าย งาบ่ดัน งาบ่ดันบ่ถือเข้าไป โอ้ ได้สองตัวแล้วครับผม บ่เข้าครับหลังนี่ เดี๋ยวไปเทเบิ้งครับผม สรุปผลงานครับผม สองแต้มสองแต้ม ทดสอบงาใช่ไหมครับผมซื้องามาใส่ไหม ซื้องาจูมาใส่ไหมงาเก้ามันผุมันพังครับมันเป็นไม้ไผ่ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่เด้ครับว่ามันตัวน้อยเด้ครับ เขาทาอยู่ อืม นี่ตัวนี้ไงนี่ ตัวนี้ดัง โอ้ย โอ้ย <laughs> ใหญ่กว่าถัง เห็นเป็นปลาไหลด่างนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว สองแต้มกับ พัดนี่เหลือแล้วครับผม เดี๋ยวสีก็ยังพังบอลอนเดี๋ยวได้ไปเปลี่ยนถังครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผม สวัสดีครับ